สวัสดีครับนี่คือมาครับ วันนี้ก็ไปที่ฟาร์มเลี้ยงกบมานะครับนี่ก็ซื้อกบมา300ตัวนะใส่กระสอบ มาก็มาปล่อยที่บ่อนะครับ ครั้งก่อนเคยปล่อยกบตัวใหญ่นะครับ แล้วก็โดดออก นี้เพิ่มนี่ ครับเพิ่มซื้อกบเล็กมา ตัวละ3 บาทนะครับ จากฟาร์ม ลุงไทยนะครับ บ้าน จอก อำเภอศรีรัตน์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตำบลสะพุงนะครับ เนี่ยปล่อยละใส่ไม้มานะครับกระสอบนี้ ใส่ไม้ข้างในกันทับกันด้วย ก็ปล่อยลงบ่อแล้วครับ ก็จะให้ อาหารด้วยแมลงนะครับเนี่ย ใช้ไฟนี่แหละ ล่อแมลงไฟล่อแมงดานี่แหละครับ กำจัดแมลงในสวนนะครับ ในสวนทุเรียนเนี่ยดินภูเขาไฟ ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เพิ่งปล่อยลงนะเทลง โดดลงบ่อลงน้ำนะครับเขาจะหาน้ำ ที่ตรงนี้จะมีดิน ก่อนนี้นี่เขาอยู่จะไม่มีดินนะครับโอ้โห กระโดดแม่นมากเลย ธรรมชาติป่าเพิ่งปล่อยนะเพิ่งปล่อยเทปล่อย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ลงแช่น้ำตลอดมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โดดลงบ่อนะครับ จะต้องหาอะไรให้เขาลอยหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะ มียางลอยนะ ตัวกระโดดโซน บ่อเล็กๆก็ประมาณ2 เมตรคูณ4 เมตรนะครับ ฟาร์มกบเล็กๆช่างแมวอันนี้ก็ดันไว้อยู่ จะให้เป็นอาหารเม็ดปลาดุกหรือแล้วแต่นะครับแต่เห็นเจ้าของบอกว่าไม่ควรจะให้ลงดินนะครับ ควรจะใช้ใส่ภาชนะ คือถ้า ลงดินแล้วบางทีถ้าอาหารมันเสียแล้วเขาไปกินเนี่ยมัน กบจะป่วยนะจะปวดท้องนะครับกบ แล้วก็ข้อเสียนะครับ ถ้าไม่มีน้ำเขาจะชอบกระโดดนะครับ ให้ดีที่บอกเขาบอกว่าแนะนำให้ใส่น้ำ10 เซนนะครับกบจะไม่ค่อยกระโดดนะครับ ไม่ต้องก่อสูงเลยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะ มีดินเงี้ยเขาจะกระโดดบ่อย ตามที่ ฟาร์มกบเขาบอกมานะครับฟาร์ม ลุงไทยเขาบอกมานะครับ แนะนำมานะครับ โอเค นี่ฟาร์มเล็กๆฟาร์มกบช่างแมวนะครับฟาร์มกบเล็กๆ <laughs> อ๋อเห็นแล้วก็สดชื่นนะครับชอบธรรมชาติ ลงไปแล้วมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวทุกคน ลงไปในบ่อ ในกระมังนะครับ จะมีอาหารมีแมลงนะครับแมลงที่เปิดไฟล่อแมลงไว้กลางคืนนะครับ นี่แหละก็จะ กำจัดแมลงด้วยธรรมชาตินะอาจจะมีอาหารเสริมนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มีร่มมีแดดให้เขาตากแดดนะมีน้ำนะครับ ก็แล้วแต่นะมีท่อให้หลบมี บล็อกให้หลบซ่อนนะครับก็แล้วแต่ ระวังก็อาจจะต้องระวังเรื่องนกครับคันนี้ เขาจะ มันจะกระโดดขึ้นได้หรือเปล่า ลงไปได้ไม่รู้ขึ้นได้หรือเปล่านะกบตัวเล็กนั่นนะ พยายามกระโดดอยู่นะครับดูกัน น่าจะขึ้นได้อยู่มั้ง เอามาฝากครับฟาร์มกบช่างแมวอาจจะให้รกๆหน่อยจะได้มีที่หลบซ่อนนะมีหญ้ามีอะไรหลบซ่อน หลบแดดนะครับ มีน้ำให้เล่น มีร่มแล้วก็มีที่ร่มให้หลบซ่อน ดีเห็นเขาบอกแนะนำมาให้เลี้ยงกลางแดดจะดีนะครับ ไม่ต้องมีดินก็ได้ โอเคนะครับเอามาฝากนะครับฟาร์ม กบเล็กๆช่างแมวนะครับ นี่ก็ซื้อมาก็300ตัวนะครับ300ตัวเขาก็ที่ นั่นเขาก็มีแถมมาให้อยู่นะครับ ก็เอามาลองนะครับศึกษา เป็นลูกผสมนะครับกบ ผสมกบไทย กับพันธุ์ต่างประเทศนะครับ กบไทยเราผสม ก็ดีก็คือถ้าเขาบอกว่าเลี้ยงหนาแน่น มันจะไม่กัดกันถ้ากบไทยพื้นบ้านเราล้วนๆเนี่ยมันจะกัดกันนะครับก็ทำให้กบตายเยอะนะครับ โอเคครับยังไงก็ช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์ ก็เป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ ฟาร์มกบเล็กๆนะครับบอกเล็กๆนี่กำจัดแมลงก็จะได้เป็นอาหารบ้างนะครับ เวลามาสวนมาอะไร ก็จะได้มีธรรมชาตินะครับธรรมชาติ ดูธรรมชาติของกบมีเสียงร้องอ๊อบๆอีกหน่อยนะครับ มีตัวไม่โตไม่ใหญ่มากก็โอเคนะใช่ไหมว่าน่าจะรอดถ้าเล็กมากก็ กลัวจะไม่รอดนะครับ ตัวเท่านี้แหละกำลังดี